ร้อยแล้วค่ะ เมื่อคืนพี่ระยากับครอบครัวไม้เขาก็ประดิษฐ์ประดอยอะไรกันไม่รู้เขาเอ่อ แม่ของพี่ระยาซื้อไอตัวนี้มาให้ค่ะแล้วก็ พี่ระยากับพี่เอ่อโอเทรก็ช่วยพี่เอมมาประดิษฐ์ค่ะเป็นนกฮูกใช่ไหมเป็นอะไรเป็นอินทรีหรือนกฮูก
Euh, bonne, bonne chouette.
แปลว่าอะไรชวด ไม่แน่ใจว่าเป็นอินทรีหรือนกฮูกอะค่ะ
Exi.
อินทรีเหรอ
อ่ะฮะ
ที่มันตัวใหญ่ๆนั่นเหรอ
ใช่
อ่าฮะ เอาไปบินก่อนไปบินสักรอบก่อนจ้า บินให้พี่เลยากับพี่โอ๊ตเคดูหน่อย <laughs> สาวๆบ้านนู้นเขาก็เอ่อติดตามแม่เหมือนกันค่ะ <laughs> อัญญาเอาไหม
No.
ทำไมอ่ะอัญญาใส่ไหม อ๋อจะเล่นน้ำค่ะไม่ใส่จ้า
No.
เตตาเตตามันนอนแล้วน่ะ
อ่ะ
จะไปเล่นน้ำแล้วเหรอ โอเค
ไม่ชอบเล่นนะ
อยากเล่นน้ำกันแล้วค่ะ
Au revoir Léa.
<laughs> แม็กซี่พี่ออกเตกับพี่เลยาก่อน
Hein?
แม็กซี่พี่ พี่
Audrey et
เอลียา
Merci Audrey et Léa de m'avoir aidé.
<laughs> ไป ฮะ จะเอาไปไหนกัน
No, no, ไม่อยากตรงนี้ อะไรคะมา
เขาจะเอาไป
มันอันนี้ได้ของยัมันเนี่ย
เล่นกลางแดด เนี่ยเริ่มจะเป็นตัวกบแล้ว
เนี่ย อะไร
นี่ค่ะ อันนี้ก็ใกล้จะเป็นกบแล้วเนาะ อุ๊บกบภูเขาค่ะ อีกนิดเดียวก็จะเป็นกบแล้วพอหน้าหนาวเขาก็จำศีลค่ะจำศีลปุ๊บ ช่วงหิมหมดหิมะเขาก็เริ่มลงมาวางไข่ค่ะช่วงที่หิมะเขาละลายหมดอะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยค่ะตอนหน้าหนาวเนาะ พอน้ำแข็งตรงนี้ละลายปุ๊บเขาก็จะลงมาลงมาฟักไข่ค่ะ ขยายพันธุ์ ในหน้าร้อนหน้าหนาวก็จำศีลอย่างเงี้ยค่ะ ทำไมไม่เอาบีดงเล็กนั่นล่ะทำไมไม่เอาถังเล็กกะลูกเอ็มา อันนั้นมันแตกเหรอ มันแตกเหรออันนั้นอะ แตกไหม เออเอานั่นมันง่ายกว่า <laughs> โอ้โห โอ้โห วิ่ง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  วิ่งมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ วิ่งมานี่ โอ้ย มาวิ่งอีกวิ่งอีก นกอะไรเนี่ยฮะ เป็นนกอะไร อ๋อเป็นนกคูก อ๋อไม่เป็นนกอินทรีเป็นนกคูกอ่ะนกคูกบินบินบินอ่ะเร็ว <laughs> ว้าวสวยจังเลยนะหันหลังให้ดูหน่อยค่ะ หันหลังให้ดูหน่อยได้ไหมคะ อ้าว ได้แล้ว จ้า อือหืออือหือ ทำไม่ได้เหรอ โอ้โอ อันดานา เม ไลไลก้านั่นแหละกัดขาได้ดานาน่ะ ทะเลาะกันแล้วค่ะ โอ้ชิวเลยเหรอไหนชิวยังไงชิวตรงไหน เอ็มมาดูเอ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  เอ็มมาก็เอาไลก้าออกดีดานาเอเล เอลูทองคิล
Non mais c'est elle. Elle, elle se fâche contre la gars.
Dana, elle, elle veut pas tuer, alors laisse elle tranquille. Hein. ดานา ดานารำคาญไลก้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอ็มมาดานาหงุดหงิดลูกดานาไม่อยากให้ไลก้าอยู่ใกล้เอ็มมาพาดันไอไลก้าไปเดินไป ไป อันนี้ก็นกอะไรดุกดิกดีจังเลยเนี่ย
Tito.
ฮะ
To.
พอแล้วเหรอ
Po.
พออ่ะ อ่ะ เอาไปเก็บไว้คืนได้ไหมเนี่ย หืม เอาไปเก็บไว้คืนนะคะ หายใจเฮือกใหญ่ๆเลย แหม ดานา ดานาเขาแก่แล้วเงี้ยบางครั้งเขาไม่มีแรงเล่นด้วยเจ้าไลก้าเขาเป็นเด็กอะค่ะเขาก็อยากเล่นดานาเขาก็เลยหงุดหงิด เล่นเล่นกับม่า
น้อง
เล่นกับพี่ม่าหนุนไป
มาม่ามาม่าทำไมรายการทำอย่างนี้
ฮะ ทำอะไร
แค่ให้ให้เอาดานาเล่นกับ
ดานาเหนื่อยไง
เออ ไลไลกาชอบดานา
ใช่ดานาฟาจีไง ดานาอะไรเรื่อง
ไม่แค่น้องลองเออน้องไลกาลองดูให้เล่น
ไม่ นายก้าก็เล่นคนเดียวได้เล่นกับเอมม่า
ลองดูลองดูลองดู
เล่นกับเอมม่าได้เนี่ย
ทำไม ทำอะไรกัน
หาของกินอีกอะ ไม่ไม่เอาไม่เอา อัญญาไม่ให้ไม่ให้ดานากินนะ แล้วดานาปวดท้อง ไลก้าไม่ให้กินเดี๋ยวไลก้าปวดท้องไลก้ากินเยอะไม่ได้นะ ค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ขอ ลาไปก่อนไว้เจอกัน อี พี อี พี ต่อไปเช่นเดิมนะคะสวัสดีค่ะ
กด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 
กดอะไรกดอย่างเดียว
กดไลค์กดติดตาม subscribe ค่ะฝากติดตาม
แดดร้อนเพียมาจูงหมาก็เหนื่อย
ดูไอติมตาดูไอติม
เอากด เอากดไอศครีมมันจะ
จี
จะจะเจ้านุ้นเขาจะเอากดไอศครีม เอากดไอศครีมเหรอคะ
แม่กดไอศครีมด้วย
<laughs> กดไอศครีมทุกคลิปเลยชอบเหรอ
อือฮะ
อันนี้ให้พี่พี่พี่กดไลค์ให้
ดูติดตาม
อะไรนะคะ
กดไลค์ก็
กดไลค์ค่ะ
ดูติดตาม
โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดีสวยๆก่อน
กดไลค์กากดไลค์กากดไลค์กา สวัสดีค่ะ ดูใจตาดูใจตาดูใจตา เนอะ
จ้า
ดูใจตา
กดไลค์ก้าอ่ะกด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 ไลค์ก้ากดกดหน่อยอะไรก้ากดกด
ดูดูดู
โอ้ไลก้ากด
ดู ดูดู
โอ้ยจะถ่ายเองเลยเหรออือหือ
ดูดูดู
ไม่เขย่าไม่เขย่า อ่าพอให้มาม่าขึ้น